สวัสดีครับ วันนี้ผมบอกประกาศขายที่ และบ้านนะฮะสิ่งปลูกสร้าง อยู่บริเวณถนนชัยภูมิสีคิ้ว ห่างจากตัวเมือง ประมาณ 7 กิโลครับ บ้านกุดลม ด้านหน้านะฮะ แต่ละช่องนะครับ จะมีความห่างอยู่ 10 เมตร เดิมเป็นโชว์รูมขายรถยนต์ จะมีหน้ากว้าง 200 เมตร เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 88 ตารางวาครับผม ผมเริ่มต้นจากจุดที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ เดินมาเรื่อยมาเรื่อยนะฮะ ทางเข้าอยู่ที่ 11 เมตร ด้านที่รถยนต์ขึ้นออกนะฮะ เข้าออก 11 เมตร ส่วนซุ้มประตูตรงนี้นะฮะ 8 เมตร ออฟฟิศ ตรงนี้นะครับ รั้วจะมาจบตรงนี้นะครับ ติดรั้วก็คือโรงเรียน บ้านกุดลมอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ซ้ายมือก็ จะเป็นสะพานลอยนะครับ ตรงไปก็ไปชัยภูมินะครับถนนชัยภูมิสีคิ้วปัจจุบันคือถนน4เลน ด้านขวาก็คือ ถนน4เลนเช่นเดียวกันนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเลื่อนช้าๆตามแนว ด้านหน้าที่อีกครั้ง เป็นลักษณะอย่างนี้ ผมจะเดินข้ามถนนไปนะครับ จะมีร่องน้ำด้านหน้านะฮะ ศาลพระภูมิอยู่ บริเวณตรงนี้ครับ ปลูกต้นเข็มเป็นรั้วนะครับ ออฟฟิศ ด้านข้าง มุมนี้ จะมีต้นตะโก ผมพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนน 5 เมตรนะครับตลอดแนวรวมทั้งด้านหลังผมนะฮะ ผมขออนุญาต มาด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ด้านข้างออฟฟิศ จะเป็นสวนหย่อม มีต้น ชาดัดนะครับ แต่ง ครึ่งวงกลม ฝั่งด้านข้างของออฟฟิศ รั้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับรั้ว ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ของออฟฟิศ มีแอร์ทั้งหมดอยู่ 4 ตัวครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันครับจะมีถนนอยู่ ทั้งหมดอยู่ 8 เมตรนะครับแล้วก็จะมี โรงจอดรถ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ ผมขออนุญาตพาชมด้านหลังนะฮะ อีกครั้งนะฮะด้านหลังออฟฟิศจะเป็นอย่างนี้ ขอบฟุตบาทก็คือถนนชัยภูมิสีคิ้วนะฮะ รั้วก็ จะต่ำประมาณนั้นนะครับ โซนด้านหลังจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีรั้ว ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็น อุโมงค์นะครับมีต้นไม้มีต้นเฟื่องฟ้า แล้วก็จะมีต้นอะไรที่ผมปลูกไว้เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้ว รู้สึกเป็นอะไรนะกระดังงานะครับ ชิงช้านั่งเล่นประมาณนี้ กลับมาดูโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถจะจอดได้ทั้งหมดนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมด11ช่องครับ11คัน ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ นี่จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องช้ำห้องน้ำชายนะครับ ผมพาดูห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำหญิงนะฮะทั้งหมดจะมี4ห้องนะครับ กระจก แล้วก็จะมี อ่างล้างมือทั้งหมด3หลุมนะครับ พัดลมเพดาน ดูการตกแต่งก็ ดีกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตพาไปดูห้องน้ำชายก็คงคล้ายๆกันนะครับ ด้านหน้าของห้องน้ำนะครับ จะเป็นบ่อปลาแบบนี้นะฮะ เป็นบ่อปลาคราฟนะฮะ ซื้อให้ปลาคราฟด้วยครับ จะเป็นบ่อพักแบบนี้ฮะ บ่อพักปลาคราฟผมทำก็ ระบบหมุนเวียน ครับ อย่างดีกันเลยนะฮะ ห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำชาย เปิดไฟแป๊บ ห้องน้ำชายก็จะเป็น อ่างล้างหน้า2หลุมนะฮะ แล้วก็ฉี่ หัวฉี่จะมี2นะครับในส่วน ห้องน้ำจะมีทั้งหมด4ห้องนะครับ พัดลมเพดาน เหมือนห้องน้ำหญิงนะครับ ผมจะพาออกนะครับ มาด้านหลังเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังปัจจุบันของผมทำเป็น คาแคร์นะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีบ้านนะฮะมีบ้านที่ผมอยู่อาศัย เป็น2ชั้นนะฮะ ตกแต่งในลักษณะอย่างนี้นะครับ มองไกลๆกันนิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะฮะ ห้องครัวด้านบนก็จะมี ถังน้ำนะครับปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับถังละ 3,000 ลิตรนะครับ2ถังก็คือ 6,000 นะครับ อันนี้เป็นโซนของด้านหลังนะฮะก็จะมี โรงรถด้านหลังอีกนะครับโซนนี้ ผมจะพาไปดูหลังบ้านนะครับ ห้องครัวก็ประมาณนี้ครับผม มีพัดลม ตรงนี้นะฮะ ซิงค์ล้างจานนะครับแก๊ส ด้านหลังบ้านนะครับตกแต่งอย่างนี้นะครับ รั้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับด้านหลัง พาขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นมาชั้น2ของบ้านนะครับ ห้องนี้เป็นห้องรีดผ้านะครับ ชั้น2ของบ้านก็ทิวทัศน์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มุมชัดๆกันเลยนะฮะ ยืนบนชั้น2นะครับ ก็จะเห็นรถยนต์เห็นถนนชัยภูมิสีคิ้ว ดอกหางนกยุง ต้นหางนกยุงนะครับ มีต้น บารมีนะฮะต้นตีนเป็ด นี่ก็จะเป็นห้องพระนะครับ ด้านหลังนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมอยู่ทางมุมอีกห้องหนึ่ง มีทางขึ้นลงบันได ด้านบนจะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด2ห้องครับอันนี้1ห้องนอน เมื่อกี้1ห้องพระอันนี้1ห้องพระ อันนี้1ห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วก็ห้องรีดผ้าคือห้องนี้ ใครสนใจนะฮะติดต่อสอบถามได้นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักกันมาได้นะครับตามเบอร์โทรนะฮะที่ผมจะให้ไว้ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม และในอนาคตจะมาซื้อ บ้านของผม บ๊ายบาย